สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoi นะครับอยู่กับเกม Sprite Fantasia นะครับผม เกม MMORPG ภาพสวยน่ารักนะครับมาในรูปแบบภาษาไทยแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวว่ากันว่าอะไรยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยเป็นมีระบบอะไรบ้างนะคร่าวๆนะโอเค โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะฮะก็จะมีการเลือกอาชีพนะครับก็จะมีนักเวทนะ อ่า warrior นะครับ archer แล้วก็พระนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบ อะไรอะไรยังไงนะฮะอันนี้แล้วแต่เลยละกันนะอ่าเลือก พระเข้าไปนะครับผม โอเคนี่ เป็นไงน่ารักไหมล่ะ วิ่งนี่พระสายฮิว นะครับก็น่าจะบู๊เดี่ยวได้แหละอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูระบบการสร้างตัวละครนะครับผมก็มี skill บอกก่อนนะเป็น cleric นะครับกับเสกนะสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับผมอาชีพอื่นๆก็ เหมือนกันนะครับอ่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดู Warrior ครับผม นี่ ก็จะมีเป็นทั้ง Paladin นะฮะแล้วก็ Berserker นะครับก็สายบู๊กับสาย defense นะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนี่เป็น mage นะครับผมมา ก็มีทั้ง wizard แบบ Necromancer นะครับ ก็ skill เน้นพวกภูตผีนะครับกับ สาย Element นะฮะ นี่ โอเคต่อมาเป็น Archer นะครับผมก็จะมี Ranger กับ Assassin นะฮะมันจะขึ้นเป็นมีดนะครับผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะสาย Assassin ก็จัดไปนะครับมาเนี้ยในโหมด Archer ได้เลย นะครับอ่ะโอเคมาดูระบบการสร้างตัวละครว่ามีแต่งต้องแต่งตัวอะไรยังไงบ้างครับนี่เป็นไง เท่นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือไม่ fix ชายหญิงด้วยนะครับ นะโอเคก็มีในทรงผมนะมีอยู่แปดทรงด้วยกันนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับผู้ชายก็เช่นเดียวกัน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะดูกันคร่าวๆแล้วกันนะ ผู้หญิงจะเตี้ยกว่านิดหนึ่งนะครับนี่ assassin ใช่ไหม นี่แล้วกัน นี่อันนี้ก็ลูกตานะครับผม ตาเปลือยๆหน่อยเท่ดี อ่ะอะไรตรงนี้กดยืนยันนะครับผม จากนั้นก็ทำการ อ่า ไอเอลนะครับตั้ง ตกแต่งเอลนะเพราะตัวนี้มันจะเหมือนติดตัวเราไว้ นี่ นี่ไหมตากวนตีนดี <laughs> อ่ะอะไรทำนองนี้นะฮะแล้วก็ตั้งช่องตั้งชื่อได้เลยนะครับอันนี้ตั้งชื่อ ให้เจ้าเอลก่อนนะครับแล้วก็ good อ่ะ นะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการมาตั้งชื่อตัวละครเราอีกทีหนึ่ง นะฮะเลือกของตกแต่งก่อนนี่ ตกแต่งทั้งเรานะครับแล้วก็ทั้งไอ้เจ้าเบ้ไอ้เจ้าพูดเราเนี่ยไอ้เจ้าเอลเราเนี่ย <laughs> นะ แว่นดำไปแหมน่ารักเท่จริงอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูระบบในเกมกันละกันนะครับ โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะครับนี่หน้าตาเกมก็จะประมาณนี้ เดินแบบ MOBA ได้หรือจะจิ้มคลิกตาม map ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลย นะฮะ โอเค ทีนี้การเล่นนะผมก็เหมือนเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปนะในมือถือก็ กดคลิกด้านซ้ายนะจะมี quest นะครับผมมันก็จะวิ่ง auto ไปให้เองเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่าอันนี้คืออะไร บทสนทนานะครับผมก็สั่งสอนเขาสิ ก็กดมั่วๆไปนี่การโจมตีก็จะประมาณนี้นะครับตอนแรกจะไม่มี auto นะอาจจะต้องเล่นเองก่อนสักพักหนึ่งนะครับพักพักหนึ่งอ่ะสิบห้า สิบหกหรือยี่สิบไม่รู้จำไม่ได้ นะครับ อืมตัวเกมก็ไม่ได้ auto จ๋าอะไรมากนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับส่วนพวก quest อื่นก็อาจจะเป็นพวก quest อ่า quest แนะนำนะครับ quest รองอะไรพวกนี้ นะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเราก็เล่นอ่านเดี๋ยวไปเดิน ไปดูการต่อสู้กันนิดๆหน่อยๆนะถ้ามีนะ <laughs> ตามหากวนคนพลานนะครับเขาว่ามาแบบนั้น ไหนล่ะเฮ้ย อ่ะมา ก็กด auto ไปแบบนี้นี่บึ้ม นี่เรา นั่นนะ เรียบร้อยไหมล่ะหนูอันนี้เป็นคล้ายๆคู่หูนะ อ่าถ้ามีมันมันเต็มก็กดใช้ skill ของคู่หู คู่หูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย มันจะเดินเดินเดินตามเราอยู่ อะไรทำนองนี้นะฮะ เนื้อเรื่องก็ skip ไปนะถ้าใครไม่ดูเนื้อเรื่องนะ แต่ว่าถ้าดูดูก็ได้นะเพราะมันเป็นภาษาไทยแล้วสบาย นะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นนะก็ไม่ได้มี อะไรยากมากมายนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ auto จ๋าแล้วก็ภาพน่ารักนะอันนี้ก็แนะนำเลยดูสิเป็นไงงานดีไหม <laughs> โอเค นี่อย่าวิ่งว่างั้นนี่เราไปเตะเขาทำไมวะ <laughs> ไอ้เบ้เราไปเตะเขาเฉยเลยนะ โอเค นี่ หน้ามุยเลยบอกจะอัด ตามหาเอลตามเอลอีกครั้งนะฮะก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อ่า ตัวเกมนะ เฮ้ยเนี่ยมันก็จะมีนิมินิเกมอะไรให้เล่นเยอะแยะ แล้วก็กดกดไป จริงๆมันก็เป็นเนื้อเรื่องแหละ มันก็ไม่น่าจะมีอะไร นะครับผมเวนี้ละทิ้งไม่ได้นะเขาว่างั้น โอเค เห็นไหมก็จะมีเนื้อเรื่องสอดแทรกตลอดนะครับ ก็ น่าเล่นใช้ได้นะครับผม โอเค เรามาดูระบบอื่นๆกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ อ่ะ อันนี้เป็น skill เนาะ นี่ ใช้ดูเท่ๆ บึมบัมบึมบัม อะไรประมาณนี้ นี่ meteor นะครับ ใช่ไหม ใช่แหละ อ่ะ ทีนี้เรามาดูระบบครับผม อ่ะ ด้านหน้าหน้านี้เลยแล้วกันนะ ก็จะมี อ่า ตั้งค่า ตั้งค่ากรองแชทนะครับ อันนี้เป็น อ่า เปิดปิดคนนะครับ กระตุกก็ปิดไปนะครับผม มีถ่ายรูป นี่ ซูมเข้า นะฮะ มีอะไรอีก ปึ๊บ เดี๋ยวเอา เอา เอา เอาออกได้ สร้าง emotion ได้ สติ๊กเกอร์คู่รักก็มา ท่าทาง เว็บ เราสามารถปรับมุมได้เห็นไหม ส่งจุ๊บหนึ่งที มันก็จะปุ๊บ แล้วเราก็ถ่ายรูปให้มันตรงนะ อย่างเงี้ยโอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ปฏิสัมพันธ์นี่คืออะไร อ๋อ เป็นพวกสติ๊กเกอร์ส่งมาเวลา คุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนนี้เป็นการเชื่อมต่อ Discord นะ ภายนอกนะ ว่ากัน นะครับ แล้วก็ตัวละครเรานะครับผม นี่เป็นบอกข้อมูลคร่าวๆของตัวละครนะ อันนี้ข้อมูลอย่างละเอียดนะครับผม ประมาณนี้ เป็น status เรานั่นแหละ แล้วก็ค่าฉายานู่นนั่นนี่ มีเบียร์บงเบียร์บีคืออะไรวะ พลังสูงสุดนะครับ ก็ต้องรอเปิดเลเวลห้าสิบนะ บี พี ยศครับผม ก็ทำให้มันเก่งขึ้นนั่นแหละ ก็ได้รับ เห็นไหมลูกี้มืออลิสบูกาสวินนะฮะ ดลยุทธนะครับผมคงจะเก่งสุดนะ นะครับ สกุลเงินนะครับผมก็จะอันนี้ก็จะมีเงินในเกมนะ มีผมมีเพชร มีตั๋วนู่นนั่นนี่ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ มีตั้งทีมได้นะครับผม นี่สร้างทีมได้เลย ช่องเว็บ เห็นไหมแล้วก็เชิญ คนในตี้หรือเพื่อนนะ หรือเพื่อนร่วมทีมล่าสุดนะ ก็จะมีแล้วมึงเข้ามาทำไม <laughs> นะครับ มีรายการขอมาเต็มเลยนะครับผม โอเค เราออกจากทีมไปก่อนนะครับ กูเทสเฉยๆมึงเข้ามากันทำไมเนี่ย นะ อ่า แผนที่ครับผม กดจิ้มนะครับ เหมือนจะเดินไปให้เลย นะครับ เนี่ยเป็นไง สะดวกสบายนะครับผม หรือจะกดไปที่เป้าหมายในภายในเมืองนะ แบบเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนก็กดไปเลยครับผม monster เช่นเดียวกันนะ อันนี้มันอยู่ในเมืองนะ อยากไปล่าตัวอะไรก็กดจิ้มเอา นะครับ พอพอนะ โอเค ด้านบนมีอะไรบ้างเติมเงินนะครับ เนี่ยประมาณนี้ เติมเงินนะครับเขาก็มีบอกอยู่แหละ อ่าอันนี้เดี๋ยวว่ากันอะไรเนี่ยหรือว่าพิเศษอุ้ยอะไรขึ้นมาวะช่างมัน โอเคครับต่อเลยแล้วกันนะมันก็มีจำกัดเวลามีโบนัสนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็ item mall นะสายเติมตังก็มาตะลุยแถวๆนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็มี dungeon นะครับเอาไว้ลงนะมีพวก dungeon อี เอ็กซ์ พี ส่วนใหญ่จะเป็น อี เอ็กซ์ พี แหละ นั่นนั้นก็จะเป็น หอของของนะน่าจะเป็นของซะส่วนใหญ่นะมี dungeon เยอะเลย ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะไปลองเล่นกันดูนะมีจำนวนจำกัดในต่อวันนะครับผมก็แนะนำให้มาลงแหละ นะครับมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับได้ของเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะ กระเป๋าเราครับผมนะก็จะมีอะไรบ้างมีเสื้อมีนู่นนั่นนี่นะไม่ได้มีอะไรมาก <laughs> นะการ์ดอะไรวะเนี่ย โอเคการ์ดครับผมไว้ใส่นะคล้ายๆแบบใส่อุปกรณ์นะครับผมอัปเกรดได้ด้วยนะครับนี่ เออนะก็ต้องใช้ของพวกนี้นะครับผม อัปเกรดนะมีดูดซับด้วยคืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันช่างมันนะครับก็คงจะเป็น อ่า เสริมออฟละมั้งนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับระบบการ์ดนะอ่ะโอเค ชุดแฟชั่นครับผมก็ยังไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับไปหาเติมกันเอาไม่รู้คงจะต้องเติมแหละนะครับตามหลัก อ่ะใส่การ์ดครับผมใส่เลยแล้วกัน ยังไงวะ อุปกรณ์ ทวิงเนี่ยไหมใส่เรียบร้อยนะครับผม ก็บวก Attack บวก M Attack นะ เออนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็จะมีเพิ่ม นะครับใช้ skill ได้ด้วยนะครับผม เอ่ออะไรต่ออ่ะสามขีดนะครับผมก็จะมีเยอะเลยนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับตัวละครนะก็เป็น คล้ายๆอันอันตรงด้านบนตรงนี้นะครับผม แล้วก็ สืบทอดไม่รู้นะครับหรือหกสิบนะไปเล่นกันเอง <laughs> เอลฟ์ครับผม สามารถใส่อุปกรณ์ได้เหมือนกันใช่ไหมนี่เห็นไหมใส่ถือคาถงคาถาด้วยนะครับมีชุดแฟชั่นด้วย นะครับแล้วก็เลื่อนขั้นอะไรพวกนี้ได้อัพดาวได้ ประมาณนี้ ต่อมาเป็น skill นะครับ skill ก็สามารถอัปเกรดได้เลย บึ้งบึ้งบึ้ง นะครับ เนี่ยเนี่ย มันก็จะมีเป็นขั้นของเขานะ เห็นไหมครับผมอ่า skill แถวหน้าใช่ไหมอันนี้เป็นเส้นตรง นะครับอันนี้ก็จะเป็นแถวหน้าอะไรเงี้ยคือนี้อันนี้เลือกเซตนะต้องเลือกเซตเป็น เป็นท่าๆนะครับเห็นไหม เออ อะไรทำนองนี้นะครับจุดเด่นอาชีพเขาก็จะมีบอก นะอันนี้ก็จะมีเหมือนกันแต่ต้องปลดล็อกเลเวลสิบ เห็นไหม สิบหก ไปเลย จบๆเนี่ยก็เลือกเอาครับผมก็คือ skill ก็จะมีหลากหลายความ ความสามารถเห็นไหมอันนี้ชะลอ ความเร็ว move speed อันนี้ ขยับไม่ได้เลยนะครับหลับไหลนะอันนี้เป็นชะลอความเร็วเหมือนกันแต่ว่า อะไรอะ ช็อตถอยศัตรูอะไรอย่างนี้อันนี้ทำให้หลับไหลอะไรเงี้ยคือมันความสามารถแต่ละ skill มันจะ ไม่เหมือนกันนะครับผมก็แล้วแต่สายการเล่นของใครของมันมันทำทำให้ไม่จำเจนะอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าดีนะ โอเค ก็ตั้งได้สี่ skill นะครับผมแล้วก็มีเชี่ยวชาญนะต้องแบบเปลี่ยนเลเวลก่อนเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับเลเวลสี่สิบนะ ต่อมาก็ผมเป็นคอลเลกชันนะครับก็เป็นไม่มีอะไรมากนะเป็นสมุดภาพเหมือนเกมอื่นๆทั่วไปนะครับผมเก็บสะสมคอลเลกชัน อ่า preparation เอลนะครับสะสมการ์ดอาวุธ monster อะไรประมาณนี้ นะฮะ โบราณนี่คืออะไรเจ็ดสิบห้านะไปเล่นกันเองเถอะนะครับผมตามนี้เลย <laughs> อัปเกรดครับผมกดเลยบึ้ม มีแค่อุปกรณ์นะครับเนี่ยมีแค่ของแล้วก็เงิน อัปเกรดแล้วก็มีเจาะรูด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มในการใส่การ์ดนะเจาะของเอลก็ได้นะครับผม ล้อมเหลิมปลดปล่อยมีหมดนะครับแต่รอเลเวลนะหกสิบ แปดสิบกันเลยทีเดียวเชียว เวิร์กช็อป อ๋อคืออันเดิมจำได้โอเคอะไรอะไรศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นนี่ป่ะพวกซื้อขายโอเคเป็นร้านค้านั่นแหละ นะครับ ปุ๊บวัสดุอะไรเงี้ยแล้วกดเข้าไปมีไหมไม่มีอ่านี่มีนะ ขายทำไงครับผมนี่ ก็ต้องมีดูของเรามีอะไรให้ขายได้มั่งนะแต่ไม่รู้ว่ามันขายได้เมื่อไหร่นะครับ ไปลองกันเอง หนังสือครับผมกดเข้าไปมันก็จะมีพวก เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องเนาะใช่ไหมชีวประวัติตัวละครเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ยอ่านแล้วก็จะได้เพชรด้วยนะครับก็เข้ามาอ่านได้ นะครับ นี่กดไปดิ อะไรทำนองนี้นะฮะสำหรับหนังสือนะอันนี้เป็น quest ประจำวันนะครับผมไม่มีอะไร quest ย่อย quest นู่นนั่นนี่ นะครับ แล้วก็ความสำเร็จ หรือ achievement ต่างๆนะครับทำอะไรสำเร็จก็มารับ บึ้มนี่มีหมวกด้วยเป็นไง ยังเฟี้ยวเดี๋ยวก่อนค่อยว่ากันออกไปเออ เนี่ยครับก็มารับได้นะครับมีของรางวัลมากมายนะจ๊ะ แต่ไม่เห็นกาชาเกมนี้เลยอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ สัตว์ขี่ครับผมอ่ะประมาณนี้นะมันโชว์ให้แค่อันเดียว นะครับผม คิดว่าน่าจะมีหลากหลายนะครับในภายหลังนะ กิลครับผมเข้ากิลไปเลยนะฮะ ก็อาจจะมีสิทธิพิเศษตามหลักอ่ามาพอดี นี่มีอะไรบ้างอะ รางวัลรายวันนะครับผมถือว่าดีนะมีรางวัลรายวัน เข้าสู่ดินแดนนะครับดินแดนอะไรนะดินแดนที่กิลเขายึดมาหรือเปล่า ร้านค้ากิลก็ผมนี่สามารถซื้อของในกิลได้นะครับอ้าว มีอะไรอ่ะบริจาคนู่นนั่นนี่สมาชิกนะครับผมนี่สามห้ากันเลยนะครับแล้วก็พรสวรรค์กิลนะครับก็จะมีพวกเซตต้อง status บวกเพิ่มนะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำกันด้วยนะครับผมสำหรับสำหรับกิลนะ เกาะนะครับ พวก warp กันไปเลยทีเดียวนี่ อ่ะมาแล้วก็คือเป็นเกาะ ยินดีต้อนรับสู่เกาะนะครับเหมือนเป็นเกาะอะไรสักอย่างที่แบบว่า ไว้ปลูกวงปลูกผักอะไรอย่างงี้ป่ะ เนี่ยเป็นเกาะแบบ ชิวๆ ขายให้เขานู่นนี่เป็นเกาะเหมือนเกาะส่วนตัวนะฮะเนี่ยไง ใช่ไหม มีตัวพวกนี้เต็มเลยพวกพูดอะไรพวกนี้เนี่ยเปิดพื้นที่เกาะอะไรเงี้ย มีให้อาหารด้วยอ่ะ โอเค ต่อ มีอะไรอีก อันนี้ยังเปิดไม่ได้ใช่ไหมเหมือนน่าจะเป็นการเนี่ยเอาไว้ปลูกผักด้วยนะ เนี่ยนะครับ หลังๆนะกินเนี่ยเนี่ยเฮ้ยมีมีว่ะมีมีเก็บได้ว่ะ เก็บได้แล้วปลูกได้ไหมนี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ อะไรอะมาร่วมทีมอะไรของมึงยังไม่ร่วม โอเคอะไรประมาณนี้เอาง่ายคือทำฟาร์มได้ด้วยนะครับผมคิดว่านะเนี่ยมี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 วัวมีไก่มีหมูอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็ เพลินแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน อารีนาครับผมนะมาจัดไปนี่ท้าสู้ไปเลยครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับผมเพราะว่า โชว์ให้ดูเฉยๆ <laughs> มา นี่ นักดาบเจอนักเวทหวดบันนี่หนูนั่นแหละ ไม่ต้องทำอะไรครับ auto อย่างเดียวเล่นเองก็ได้นะ เออนะครับผม auto ไปเถอะ นะครับหรือจะกดออกก็ได้มันก็จะแบบ อาจจะแพ้เลยก็ได้อะไรเงี้ย ใช่ไหม กดออกมันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสามารถต่อสู้ได้นะครับผมมี อะไรเนี่ยคะแนนต่อสู้ปลดล็อกเลเวลห้าห้านะครับมีเปลวเพลิงนรกอะไรทุกอย่างนะครับสนามเอลนะหกห้าด้วยนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นบอสนะ ใช่ไหมแต่มันเข้ายังไงไม่รู้อะ โอเคช่างมัน เอาให้รู้ว่ามีแล้วกันนะ <laughs> top chart ครับผมเบลสามแปดนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ตั้งค่าเกมนี้ครับผมสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับตั้งค่าสูงสุดไปก็ได้นะครับแล้วก็ ระดับราบรื่นนะครับก็จะเป็นรวดเร็วหรือราบรื่นอันนี้แล้วแต่นะครับผมระดับการวิเคราะห์ก็แล้วแต่ ทุกอย่างแล้วแต่หมดนะครับตามนี้ แล้วก็ระบบ ตัวละครนะ หลุดจากการค้างนะกดได้สลับตัวละครอะไรอย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมหลุดจากการค้างมันก็จะมีแบบระบบที่แบบช่วย แก้ไขให้มันมาในเกมเลยนะครับผมกลับไปหน้าล็อกอินก็ได้นะครับ ภาษาในเกมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไทยไปสิ แล้วก็เสียงครับผมก็มีอังกฤษนะครับยังไม่มีภาษาเสียงอื่นนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะกับ Sprite Fantasia นะครับผมใครชอบก็จัดไปนะภาพสวยใช้ได้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมไปละ